คณะกรรมการลุ่มน้ำโตนเลสาบแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา นำโดยดร.วัดโบโกซอล รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งกัมพูชา เดินทางมาศึกษาและแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานกับคณะกรรมการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา โดยลงพื้นที่ศึกษาวิถีชีวิตการประกอบอาชีพของชาวบ้านในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา 2 จังหวัด คือสงขลาและพัทลุง ระยะเวลารวม 5 วัน ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 มกราคม 2555 ซึ่งรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งกัมพูชา ได้กล่าวว่าโตนเลสาบนั้นมีขนาดใหญ่กว่าทะเลสาบสงขลาถึง 5 เท่า แต่ยังคงขาดการบริหารจัดการและอนุรักษ์ทรัพยากรในทะเลสาบ ส่งผลต่อการประกอบอาชีพของประชาชน นั่นหมายถึงรายได้ที่ไม่เพียงพอซึ่งการเดินทางมาศึกษาดูงานในครั้งนี้ ได้เห็นความเข้มแข็งของคณะกรรมการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา รวมไปถึงแนวทางในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการเพิ่มรายได้จากการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ โดยข้อมูลเหล่านี้จะนำกลับไปศึกษาเพื่อหาแนวทางในการบริหารจัดการโตนเลสาบต่อไป
2 days we visited, for example, fishery community, also non-hunting area that protect wetlands. So we learn a lot from Thailand perspective, how it can apply to Cambodia at the moment, how to manage, how to develop sustainable water resource development in our country.
ทั้งนี้แม้ว่าการบริหารจัดการด้านทรัพยากรธรรมชาติและการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำของชุมชนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาจะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แต่สิ่งหนึ่งที่นายบัญญัติพัฒธรรม ประธานคณะกรรมการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลายังคงมีความกังวล คือเรื่องขยะซึ่งยังคงมีการทิ้งลงในทะเลสาบให้เห็น
ส่วนที่เป็นจุดด้อยของเราก็การปล่อยน้ำเสียลงในทะเลสาบ การที่เรามี ขยะบางพื้นที่เยอะอะไรเงี้ยนะครับก็ดูเป็นข้อเปรียบเทียบโครงการนี้เป็นความร่วมมือ 5 ปีนะครับซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ภายในระยะเวลาที่กำหนด 5 ปีสำหรับโครงการศึกษาและแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน เพื่อการพัฒนาและอนุรักษ์ทะเลสาบ ระหว่างคณะกรรมการลุ่มน้ำโตนเลสาบแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา และคณะกรรมการลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ภายใต้การทำงานของคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้นั่นก็คือการพัฒนาอย่างเชื่อมโยงกันของทะเลสาบทั้งสองแห่ง หมายถึงความก้าวหน้าในด้านการค้าและการลงทุน รวมไปถึงการท่องเที่ยว
ด้านธุรกิจเนี่ยคงมีการแลกเปลี่ยนเพราะว่าจุดมุมมองก็คือเรามองในเรื่องของ ท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะสิ่งแรกที่เรากำลังมองก็คือท่องเที่ยวเชิงนิเวศเพราะว่าเรามีแหล่งวัตถุดิบที่คล้ายคลึงกันนะแต่ว่าการพัฒนาของเขากับพัฒนาของเราเนี่ยยังต่างกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรานักธุรกิจเราอาจจะไปเยือนเขาแล้วก็เสนอแนวทางสร้างความร่วมมือซึ่งกันและกันเราก็จะมีแหล่งความเชื่อมโยงของแหล่งท่องเที่ยวร่วมกัน
ความอุดมสมบูรณ์ของทะเลสาบทั้งสองแห่งจะคงอยู่ควบคู่กับวิถีชีวิตของชาวลุ่มน้ำทะเลสาบ เพราะนั่นเป็นผลที่ได้จากการศึกษาและแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงาน เพื่อการพัฒนาและอนุรักษ์ทะเลสาบร่วมกันของสองประเทศ อดุลเดชมาสิมถ่ายภาพ นันพัฒน์พิมพา ทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลารายงาน